แมท ภีรนีย์ครับก็ปล่อยวางหลังชีวิตผ่านพ้นเรื่องราวหลากหลายล่าสุดแมทประกาศชัด เตรียมคัมแบ็กวงการละครหลังห่างหายไปนานเกือบ 5 ปีครับ งานนี้เจ้าตัวก็เผยว่าได้รับงานละครไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เผยอีกครับว่ากดดันไม่น้อยเพราะว่านักแสดงสมัยนี้เนี่ยฝีมือดีมากๆครับ
บอกไปหลายงานแล้วเหมือนกันว่ารับจริง ๆ รับแล้วค่ะ รับแล้วนะ แต่ว่าน่าจะได้ถ่ายเป็นช่วงปีหน้าหรือว่าได้เริ่มกระบวนการทุกอย่างเป็นปีหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่ามีตบปากรับคำไปแล้วกับละครใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ ด้วยใจไปเลย เล่นแล้วนะอยากเล่นแล้ว
เออ
อ่านบทแล้วค่ะอ่านบทแล้วแล้วก็เป็นอย่างที่อยากได้จริง
เออ
ๆ ก็คือไม่อยากเล่นแบบ เหมือนที่เคยเล่นมาอยากลองที่แบบว่าฉีกไปเลยแบบที่ทุกคนอยากให้เล่นอะไรอย่างเงี้ย
ปีอะคะแมทก็ไม่ได้รับละครเล่นละครมา
ก็ เรื่องล่าสุดคือจะเป็นลิขิตรักข้ามดวงดาวน่าจะประมาณปี
เออเออ
2018 19 ก็
โอ้ 5 ปี
ใช่เกือบ
เกือบ 4-5 ปี
4-5 ปีแล้วค่ะ เอาจริงๆนะแมทต้องมาเรียนรู้ใหม่จากหน้างานอย่างเงี้ยอย่างเวลาออกอีเวนต์ช่วงนี้เริ่มออกก็เริ่มออกได้เรียนรู้ว่ามีน้องๆที่แบบเก่งๆแบบสมัยเราอายุเท่าน้องเรายังไม่เก่งเท่านี้เลยอ่ะใช่
เออ เออ <laughs>
ได้
แล้วกังวลกับ love scene ไหมอะ
ไม่ติดเลยค่ะ
กังวลกับ love scene ไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาต้องแบบว่าเสมือนจริงแล้วก็จริงเลย
เออ เล่นจริง
อ๋อ ก็ได้ค่ะลองดูลองดูคืออะไรไม่เคยทำก็อยากลองดูค่ะเปิดใจ
เออ แต่ว่าคุณสงกรานต์เขาไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะ
เขาให้ลองไหม
เขาให้ลองไหมถามเขาก่อน
ได้แหละ
ดูเหมือนยังไม่ได้ถามนะ
ได้แหละ
ได้แหละ
ถ้าเรื่องงานคือเขาก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกับเราอยู่แล้ว
เดี๋ยวพบกันที่หน้างานเลย
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ